สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่แมวจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดโคนหลังบ้านกันค่ะ เห็ดโคนหลังบ้านของเราออกเยอะมาก มาเก็บกันเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนำมาทำความสะอาด เอาดินตรงโคนออกให้หมดค่ะทุกคน นำมาล้างทำความสะอาด วันนี้เราจะทำเมนูผัดพริกไทยดำค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีกระเทียม พริกไทย ใส่เกลือนิดหน่อย ตำเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ใส่พริกค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน